เที่ยวตลาดอีกแล้วพี่น้อง ตลาดยามมื้อเช้าวันอาทิตย์ นี่หนองมะค่าเนาะครับเนาะ <coughs> วันที่ 1 นะครับมื้อนี้ เบิ่งไปยาวๆ เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่ง ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ช่องลุงก็ยังน้อยๆ อยู่ดอก เบิ่งไปเรื่อยๆ <coughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า เบิ่งไปเรื่อยๆ ซะก่อนพี่น้อง <coughs> ผักเขาเจ้าก็หลายๆ ไปหาเบิ่งปลาหัวขาดซะก่อน ขนมเขาเจ้าก็หลายขนาด <coughs> ไปหาเบิ่งปลาหัวขาดซะก่อน เดี๋ยวเขาสิเอาเบิดก่อน เทื่อมาบ่ทันเขาเลย ทุกเทื่อมาบ่ทันเขาเจ้าเลย เขาว่า นี่ครับ นี่ปลา ปลาหัวขาด เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับข้าวกับน้ำ กับข้าวสำเร็จก็มี
วันนั้นซื้อมา
<coughs>
ใส่ตู้เย็นมันลืม
นี่มาเบิ่งอันนี้นี่
อะไรคะ
ครึ่งโลนะครับ เอากระเทียม โอ้ เอาอันนี้นี่ หอมแดงนี่ครับนี่ หอมแดง หอมแดง
จ้ะ เอาเท่าไหร่คะ
เอาครึ่งโล
ครึ่งโลบอก
ตัวนั้นก็ได้มั้งน่ะเนาะ
ได้ค่ะ ได้
เออ
อันเดียวกัน
เพราะว่าสิฝากไปให้เขาใส่ โอ้ ให้เขากิน
ป้า น้ำปลาร้าฝาขาวนี่
ฝาขาวขวด 25 ค่ะ ถ้าเป็นแพ็ค 240
จักบาทครับนี่
อ๋อ 35 ครับผม อย่างเดียวบ่
อย่างเดียว
ถ้าฝาเหลือง 155 บาทนะคะ ถ้าเป็นขวด ขวดละ 15
เอ้ย
พี่ปนเบาเจ๊
นะครับ ตุ๊บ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 
อย่าลืมไว้หนูเด้อเนี่ย หนูไปทอดกินหมดเด้อบุคืนเด้อ
ไปอีกแล้วครับ
แบบไหน ติดมัน
ไปเรื่อยๆพี่น้องก็บาทที่นี่ เดี๋ยวลงอยู่ไทยเบิ่งไปยาวๆเนาะครับเนาะ บางเทื่ออาจจะมี2ตอน2 EP เนาะครับ โอ้เสื้อผ้าเขาเจ้าก็เลย <coughs> เสื้อผ้าเขาเจ้าก็หลายขนาดพี่น้อง เสื้อผ้าราคาถูกก็มี กางเกงยีน โอ้ กางเกงยีนถูกๆก็มี ไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งรองเท้ารองเท้ารองเท้า ไปเรื่อยๆพี่น้องโอ้ยหลายอย่างหลายแนวขนาด <coughs> เบิ่ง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 โอ้ยไทยเบิ่ง พวกผักพวกหยังเขาเจ้าก็หลายขนาดพี่น้องเลย ผักก็หลาย
มะเขือก็มีเด้อ
เบิ่งครับก่อน ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
ไปแล้วซื้อไอ้นี่ไปแล้ว ไปจ้า10 บาทจ้า
ตัวนี้โลจักบาทแนวนี่
50 บาทจ้า
50บ่
จ้ะหวานจ้ะ
หวานอยู่มาแล้วเงินมันสิบ่พอที่เอาตัวนี้ซั่นน่ะ
เครื่องโลก็ได้อันนี้35อันนี้25อันนี้หวานนี่เนี่ย25 บาท
มันคือดำแท้ตัวนั้นมันเป็นจังได๋
ผิวดำแต่หวาน
โอ้ผิวซื่อๆเอาตัวหวานๆนี่ซั่นน่ะ เอาซ้ำงบเจ้าของนี่ล่ะ
แซ่บ
<laughs> ขอว่างเลยเด้อ มือเดียว
หวานเลยหวานเจี๊ยบ เอาส้มดิ เอาโลนึง อันนี้เขาเรียกตานี่เขาเรียกส้มส้มบางมดส้ม
ตัวนี้เด้อซั่นน่ะเขาเรียกหยังสิ
อันนี้ส้มจีน
โอ้
ตัวนี้มันจะเป็นส้มบางมดหวาน ได้หวานเจี๊ยบเลย25 บาทจ้าว่าไงจ้าสาวติ๊กเนี่ย
ซื้อส้มไปกินพี่น้อง
ซื้อแต่ไขมันซื้อแต่ไขมัน
ซื้อส้มไปกินเอ้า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 
เลยจ้าขอบคุณจ้า
คือเฮียน้ำก็มีบาทที่นี่
อยากไปนั่งดา เลือกเลยจ้า5 บาทเลยจ้า
เรื่อยๆพี่น้อง
ต้มใส่เพื่อนหวานเลยครับหัวหน้าครับ
<coughs> ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆ
อีกรอบไปนะคะเนี่ยเฮ้ย
รองเท้า รองเท้าราคาถูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ยาวไปยาวไป ยาวไปพี่น้อง มาทางพี้ <coughs> มาทางนี้ มาทางนี้ บาดทีนี้ โอ้ พวกไก่ย่างเขาเจ้า <coughs> พี่น้องเด้อ เพิ่นตอบพี่น้อง พวกผัก พวกหญ้า พวกไก่ พวกปลาเขาเจ้าก็หลายขนาด <coughs> โครงไก่โลละ 60 บาท พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว EP นี้เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว <coughs> มื้อใหม่จั่งเบิ่ง EP 2 เนาะครับเนาะ มาเบิ่ง EP 2 นะครับเด้อ ตลาด <coughs> แต่มื้อวานนี่ครับ นี่ ลงแต่มื้อวานวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 1 อยู่หนองมะข่าเนาะครับเนาะ จะมีทุกเช้าวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ ตลาดใหญ่ขนาด วันอาทิตย์หนองมะข่านี่ เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
ซื้อกาแฟ ซื้อโอวัลติน
เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไปหาซื้อของก่อน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพราะว่า
ซื้อหมู 120กับ103เลือกเอา ไหน
คู่ละ10 บาทเลยจ้า
เอาให้ถุงหนึง
10 บาทจ้า
อืม
คู่ละ10 บาทจ้า
อื้อหืออื้อหืออื้อหือหือ ไปรีบเบิ่งยาวๆพี่น้อง EP 2นี่เอ้าเอ้าเฮียถิ่มน้ำบาทที่นี่โอ้ย เฮียถิ่มน้ำก็มีว่า ไปเรื่อยๆพี่น้อง
120ไอ้หนูเอา120หรือ103เนื้อเหรอ
หมูเขาเจ้าก็งามๆพี่น้อง
นี่103ไม่มีตังค์อีกนะ
เดี๋ยวมาเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงท้ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตลาดวันอาทิตย์ตลาดใหญ่ขนาดเด้ ตลาดใหญ่มากๆพวกผักพวกหญ้าเขาเจ้าก็หลายขนาด น้อยๆเล็กๆเอ้ย โอ้ย <coughs> ปลาเขาเจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆ พวกกบพวกหยังก็ได้โอ้ยมาหลายแท้ <coughs> กล้วย บ่ทันได้กับข้าวสำเร็จเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกับข้าวสำเร็จ ไปเบิ่งกับข้าวสำเร็จพี่น้องกับข้าวสำเร็จ <laughs> นี่เบิ่งกล้วยเขาเจ้าก็หลายขนาด โอ้ยมีแต่หวีใหญ่ๆ มีแต่หวีใหญ่ๆเหรอวะ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตั้งพี่ก็มีรองเท้าถูกคือกัน <coughs> ตั้งพี่ก็มี พวก อาหารทะเล ของทะเลเหรอวะพี่น้อง พวกปลาหมึก พวกกุ้งพวกปลาหมึก ปลาดุกปลาที่นี่ เอ้ย ไก่ย่างไก่ย่าง ทั้งพี่ก็ไก่ย่าง <coughs> พี่ตั้งพี่โซนย่างไก่ย่าง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทางพี่เอาวะ พวกเสื้อผ้าเขาเจ้า เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเสื้อผ้าพี่น้องเสื้อมีเสื้อผ้าจักได้ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าหลายขนาด
มันมีแต่ตัวบางอย่างเงี้ยยายแต่เกิด
เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆเขาว่า <coughs> เดี๋ยว ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ กับข้าวสำเร็จ กับข้าวสำเร็จเขาเจ้าก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
จะไป
พี่น้อง
พะแนงจานนั้น
เอออันนี้ไม่ใช่
แกงบอน
50
กับข้าวสำเร็จพี่น้องเอ้ย
ตัก
ข้าวสำเร็จ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ กางเกงเด็กน้อย ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยโห
เอาล้มเลยนะลูก
ไปเรื่อยๆพี่น้อง เอ้ายายจัน ไปออกพี่น้องบาทที่นี่ EP 2นี่ก็เอาไว้แค่นี้ เป็นพี่น้องเอ้ย แค่นี้สักก่อน ไปก่อน